สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดให้ FC กันอีกแล้วนะครับผมเป็น อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วนะครับผม โอ้โหช่วงนี้มาเปิดกันบ่อยเหลือเกินนะครับผมโดย อี พี นี้นะครับเรามาเปิดให้คุณช็อกโก้ปันปันนะครับผม แล้วก็ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาลองสูตรใหม่กันด้วยนะครับทุกคนเออ นะครับผมก็สูตรนี้นะครับผมก็คือกดไปที่เลโอเนลเมสซี่นะครับผมก็ มีหลายคนเลยนะครับที่ ส่งมาให้ผมดูว่าว่ามันได้จริง นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะก่อนอื่นก็บอกก่อนเลยครับผมว่า สูตร ทุกคนนะอย่าเพิ่งเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสูตรมันไม่มีอยู่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอาเป็นว่าเรามาเปิดบันเทิงบันเทิงกันดีกว่านะครับผมถือว่าเช็คดวงกันไปด้วยแล้วกันนะครับไปครับผม วันนี้นะฮะ โอ้โหเดี๋ยว นิดนึงฮะไมค์สะเทือนเลยเมื่อกี้ ถือว่าเอ่อ มาตามล่าเนย์มาให้ FC กันต่อเนื่องเลยนะครับผม นะ บางคนก็ บางคนผมเปิดให้ไม่ได้ก็ มีเยอะเลยนะครับผมเปิดให้ได้ก็มีนะครับผม โดย อี พี นี้ก็เหมือนเดิมเลยฮะเนย์มากันทุกคนเลยนะครับผม นะเป็นที่ต้องการในตลาดแล้วก็ผู้คนอย่างมากมายเลยนะครับผมสำหรับเนย์มาจูเนียร์ของเรานะครับ แหมถือว่าสร้างกระแสในเกมเลยนะครับผม ไปฮะสามวิครับ โอ้โห ยังครับยัง เป็นเบอร์เจ็ดฮะเป็น free agent นะ เอ็ม เอ็มโบโด ไปฮะคุณช็อกโก้ครับผม ผมเห็นในคลิปนะที่ FC ส่งมาให้เขาจะกดไปเลยนะครับผมแต่ของผมขอค้างสามวิแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะมานะครับผมอุ๊ยท่านผู้ชม เอาว่ะบอลดำมาครับผมจังหวะนี้ บอลดำมาก็เหมือนเดิมสิฮะลางก็มาแล้วนะครับ แป๊บเมสซี่ครับ ไม่รู้หรือเปล่านะว่าจะมาหรือเปล่านะฮะลางบอลอุ้ยค้างเรียบร้อยครับผม มา นี่มานี่มานี่มาจูเนียร์นี่มาจูเนียร์เท้าขวา โอ้โห เท้าซ้ายครับ ริวันโดครับผมโอ้โห เอาอีกแล้วครับ เนมาไม่มาหลาย อี พี แล้วนะครับเนี่ย เป็นลิวันโดครับ โอ้โห คุณช็อกโก้ขอโทษด้วยครับ โอ้โห มันไม่มาจริงๆนะทุกคน เฮ้ย แต่ว่าสูตรนี้ก็แตกอยู่นะครับ ลองไปใช้กันดูได้นะครับผม กดไปที่เรียวเนเมซี่นะครับผม นะ แต่สูตรของช่องเราก็จะกดที่อองตวนกริสมันนะครับ ถือว่าสูตรจากทางบ้านใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีผมจะเปิดให้แสดงความคิดเห็นนะครับผม เป็นสูตรจากท่านผู้ชมเลยนะครับ ใครมีสูตรเด็ดๆลองมาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้กันดูในแพ็คหน้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยเนมาให้คุณช็อกโก้กันต่อครับผม ไปฮะ ลงที่สเปนอีกแล้ว โอ้โห บอลดำครับ จอนี่เอาบาครับผม เอาบาแตะอกไปหนึ่งที เหลือ สี่ร้อย ทองสุดท้ายครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย ช็อกโก้ขอโทษด้วยฮะ นี่ดวงตกเหลือเกินครับ <laughs> ไปครับผม สามวิครับ ไม่มาว่ะ เยส ไม่มาว่ะ ใน TikTok เยสเชรดยากอย่างเอา ยากแกมีพลัง ไปครับผม สองร้อยทองสุดท้ายครับ คุณช็อกโก้ฮะ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห น่าจะแค่นี้เลยฮะ <laughs> ต้องมาลุ้นร้อยทองสุดท้ายครับ เอ้ย เหลือสองร้อยทองนี่หว่า มองผิด มาฮะ เหลือสองทีครับ โอกาสสองครั้งสุดท้ายครับผมของคุณช็อกโก้ฮะ เนมาจะเข้ามาอยู่ในทีมได้หรือเปล่าครับผม อือหือ เอาอีกแล้วฮะ ร้อยทองสุดท้ายครับ โอ้ย มันจะมาไหมอะทุกคน ร้อยทองสุดท้ายแล้วไม่มีโอกาสลุ้นเลยอะ มา แต่ก็ทุกทองมีค่าครับ ทุกวินาทีมีค่าครับ สามวิจัดไป เนม่า โอ้โห จบครับผม
โอเคครับผมก็ ไอ ดี ของคุณชอโก้ก็ได้ริวันโดมาหนึ่งตัวครับผมโดยสูตรใหม่ ก็คือกดไปที่เลโอเนลเมสซี่นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now. As the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now?